สวัสดีครับท่านผู้ชมอ้ายวีระคนชัยภูมิ หลังจากคลิปก่อนนั่นนะครับ ผมได้ทำ อาคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรต้นนี้ไปแล้วเนาะครับเนาะนี่คือต้นรากเขียไทยสงเด้อ คลิปนี้ผมสิมาขุดนะครับคลิปก่อนนั่นผมว่าไว้แล้วว่าผมสิมาขุดทำคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมมาขุดแล้วมาเบิ่งมาชมน้ำกันว่ารากของเขาสิเป็นจังใดและลึกขนาดไหนเนาะครับเนาะนี่นะครับรากของเขียไทยสงเด้อ เขาสิมีอย่างเด้อครับเด้อ ประโยชน์สรรพคุณของเขาสุดยอดเลยแต่มื้อนี้ผมจะมาขุดเอารากเบิ้งว่ามันจะเป็นยังไงมาเบิ้งมาชมน้ำกันเลยครับ เบิ้งท่านผู้ชมสำหรับรากนี่นะครับโอ้สวยงามหลาย สวยงามมากๆเลยนะครับ เบิ้งกันว่ามันที่เลือกขนาดใด โอ้ลึกขนาดนะครับ ท่านผู้ชมดูดู รากไงขนาดนะครับโอ้ยสวยงามมากๆเลยรากเนี่ย เดี๋ยวประโยชน์สรรพคุณ เดี๋ยวผมจะพูดท้ายๆคลิปเด้อ คุณได้ก่อน ลึกกว่ารากโลดทนงแดงอีกนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชม อะไรมันจะขนาดนี้ ของดีนะครับของดี บ่ฮอดดอกท่านผู้ชมไว้มันเลือกพด จำเป็นก็ต้อง ได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นแหละครับ ได้แล้ว สวยงามนะครับสวยงาม เบื้องยางของเขานะครับยางของเขาจะมีไปตั้งแต่รากเลย ยางของเขานี่ก็เป็นสมุนไพรนะครับเด้อเอาไปใช้หูด เอาไปใช้ขี้หิดเนี่ย หรือปากนกกระจอบแผลสดนี่ใส่ได้นะครับเบื้องยางของเขา ยางของเขานี่จะมีตั้งแต่ มีมดนะครับทั้งต้นทั้งราก ทั้งใบ มีไปหมดนะครับ เดี๋ยวผมตัดเอาก่อน นี่สุดยอดมากๆเลย หลังจากขุดแล้วกับถมนะครับนะเราต้องถมคืน คือเก่า เราต้องรู้จักนะครับ เรียบร้อย นี่นะครับท่านผู้ชมรากของเคียไทยสงคู่ท่านผู้ชมผมเห็นรากนี่ผมสะอ่อนไร แต่ว่าเอาบ่สุดนะครับ ก้นไปบ่ถึงเพราะว่ามันลึกหลายแต่นี่ก็กายแขนนะครับท่านผู้ชมเบิ่งผมจะแทกให้ดูนะครับจากปลายนิ้วมือมาเลย จากปลายนิ้วมือมานะครับแขนผมบ่สามารถที่จะลงได้ผมก็เลยดึงเอาก่อน สุดยอดนะครับสำหรับประโยชน์และสรรพคุณจังซี่จังซี่จังซี่ท่านผู้ชมเนี่ยสุดยอดอีหลีนะครับ เฮานำไปตากแดดแห้งล้างน้ำสะอาดเฮาเฮาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ผ่าเด้อท่านผู้ชมเด้อผ่าออกเป็นซีกออกเพื่อให้มันแห้งเร็วนะครับ ตากแดดแห้งเอาไปดองดีกีหรือเฮาสิไปต้มดื่มสำหรับผู้ใดบ่กินดีกีต้มดื่มก็ได้เด้อหรือชงแบบชาก็ได้นะครับแต่มันบ่ดีคือการกับเฮาดองดีกีเพราะว่าฤทธิ์ของดีกีมันจะไปสกัดสาร อาสมุนไพรที่อยู่ในรากของสมุนไพรทุกสิ่งทุกอย่างนี่ได้ดีกว่าการต้มเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่สุดยอดนะครับ หอมนะครับหอม เขาดมเนี่ยเขารู้สึกว่ามันหอมนะครับเนี่ย ประโยชน์สรรพคุณเด้อ บำรุงร่างกายบำรุงกำลังเสริมกำลังพ่อบ้านแม่บ้านได้เป็นอย่างดีนะครับพ่อบ้านก็กินได้แม่บ้านก็กินได้บำรุงร่างกายบำรุงกำลังสำหรับผู้ใดที่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงทำงานรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อย ทำงานบ่กระฉับกระเฉงนี่ละสุดยอดเฮาสามารถเอาไปดองรวมกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ รากตำยันตัวเมีย รากอบเชยอันเดียวกันเด้อตำยันตัวเมียอบเชย อ่า พญารากหอมเนี่ย อันเดียวกันเอาไปดองรวมกันกับรากของเคียไทยสงรากผักหอมรากตำลึงพวกมูนี่เขาสามารถเอามาดองรวมกันได้นะครับวิธีดื่มวิธีกินกะเช้าเป๊กเย็นเป๊กก่อนอาหารจะไปกินเกินนั้น ถ้ากินเกินนั้นแบบว่าแอแล่บ่มีประโยชน์อีหยังนะครับบ่มีสรรพคุณในด้านสมุนไพรเพราะว่าเขากินเกินอัตรา กินเกินอัตราแต่ว่าเกินไปนิดๆน้อยๆบ่เป็นหยังอย่าอย่าไปกินเกินเกินกระดอกกระเดี่ยคันนั้นกะบ่มีประโยชน์เนาะท่านผู้ชมเนาะเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนคงสิได้ความรู้กับอ้ายวีระคนชัยภูมิบ่หน่อยก็หลายเนาะพี่น้องเนาะโอ้ดีใจหลายเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ ขุดยากเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ยผู้ใดอยากได้นี่ โอ้ถ้าผู้ใดอยากได้สิแพงแน่เด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่ามันหายาก มันมันกลยากท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยแล้วก็ บ่ค่อยเห็นเขียใหญ่เนาะครับเนาะสำหรับเขียนี่โอ้สุดยอดสุดยอดเลยครับ เอ้าสำหรับที่นี่ผู้ใดเข้ามาเบื้องน้ำก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จในด้านโชคลาภตลอดไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดรูปหัวใจและกดแชร์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้ผู้อื่นเพื่อได้เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเข้ามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไอ้วีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับ